Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night.
สวัสดีนะครับผมวันนี้ผม Pataro เนี่ยจะมาแนะนำกิจกรรมใหม่จริงๆมันก็ไม่เชิงว่าใหม่แล้วนะครับผมแต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่มาได้ประมาณหกวันแล้วนะครับผม ก็วันที่ผมอัดเนี่ยก็วันที่สองนะครับผมก็ไม่ได้ช้าเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ากิจกรรมนี้มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเดือนพฤษภาแล้วก็ผมก็มาอัดเดือนมิถุนาในวันที่สอง ก็ก็อีกสองวันก็จะหมดกิจกรรมแล้วนะครับผมวันที่สี่นะครับเพราะว่ามันหมดในวันที่สี่ไม่ช้าหรอไม่ช้าก็แย่แล้วไอ้ทาโร่นี่คือกิจกรรมมันผ่านมาตั้งหกวันแล้วเพิ่งมาอัดวันที่สองคืออีกสองวันก็หมดอีเวนต์คืออัดทำไมไม่เข้าใจ เอ่อคือคือแบบว่าผมติดธุระอะไรนิดหน่อยนะครับผม ก็เอาเป็นว่าเราไปต่อกันดีกว่านะครับ ก็กิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมที่สามารถรับรถ A ฟรีได้ถาวรนะครับผมรถ A ฟรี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 โคตรปัญญาอ่อนเลยกูโอ้ยตายแล้วตายแล้วคือประเด็นคือไม่มันทำเอฟเฟกต์ไม่เป็นเว้ยใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับผม มาต่อกันเถอะผมว่าเดี๋ยวมันจะไม่จบนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่จบก็มาต่อกันดีกว่าซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมจะอยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วก็เข้าไปที่กำจัดเวลา
กำจัดเวลา
ทุยกำจัดบ้าอะไรจำกัดเวลานะครับผม ก็หลังจากที่เราเข้าไปเนี่ยมันจะมีอยู่อีเวนต์หนึ่งที่ชื่อว่าอีเวนต์ Make a Wish นะครับผมหลังจากที่เรากดเข้ามานะครับผมเราก็จะเห็นอยู่สี่ช่องนะครับผมในสองช่องแรกเนี่ยมันจะมามันจะให้มาอยู่แล้วส่วนสองช่องหลังเนี่ยมันจะได้จากการที่เราล็อกอินครบสี่วันนะครับผม ซึ่งในแต่ละช่องนะครับผมของรางวัลก็จะต่างกันไปนะครับผมอย่างในช่องแรกเนี่ยเราสามารถเลือกของรางวัลเป็นรถคลาส B ได้นะครับผมในคันไหนก็ได้ที่มันมีกำหนดไว้ แล้วก็ช่องที่สองนะครับผมคือชุดแฟชั่นช่องที่สามเนี่ยคือปีกและช่องสุดท้ายนะครับผมคือสิ่งที่เราต้องการกันก็คือรถ A นะครับซึ่งทั้งสี่ช่องนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการเลือกไว้หมดแล้ว ก็สำหรับคนที่ไม่รู้ว่ามีกิจกรรมนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าเราล็อกอินครบสี่วันหรือเปล่าให้สังเกตง่ายๆนะครับผมให้นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะครับผมจนถึง ไม่เกินวันที่สี่นะครับผมลองสังเกตว่าเราได้ล็อกอินมาครบสี่วันหรือเปล่าถ้าล็อกอินครบสี่วันเนี่ยก็อย่าลืมมาทำอีเวนต์นี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวิธีการรับของรางวัลนะครับผมก็ให้รอกิจกรรมเนี่ยมันสิ้นสุดก่อนหลังจากนั้นน่ะพอสิ้นสุดกิจกรรมนะครับผมเราก็จะมีโอกาสได้ ของถาวรนะครับผมในสี่ข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นรถคลาส B ชุดแฟชั่นปีกหรือว่ารถ A นะครับผมก็อย่างน้อยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้แหละเออผมก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับจะไปไหนก็ไปเออทาโร่ไปสงสัยมันไปแล้วก็อย่าไปกดมันเลยนะคนดูอย่าไปกดมันเลยมันก็เป็นอย่างนี้แหละเออจริงๆมันก็ไม่ใช่อัดคลิปช้านะคือไม่ใช่อัดคลิปช้าเพราะว่ามันมีธุระนะคือมันมันขี้เกียจไงมันก็เป็นอย่างนี้แหละก็เข้าใจหน่อยครับเออเข้าใจหน่อยเขาเป็นคนขี้เกียจก็อย่าไปถือสาเขามากผมไหนๆก็ไอ้ทาโร่ก็ไปแล้วเราก็ไปบ้างดีกว่าบ๊ายบายทุกคนจุ๊บๆ